ยกได้ยกดีกล้องเด้อกล้อง <laughs> กล้องตามถนนเนี่ย จับความเร็วด้วย แอด ถึงมุกดาหารแล้ว
ร้อนจริง
เอาวะเอาวะเอาวะ จอดปั๊มจอดปั๊ม แวะหลายปั๊มเด้ น้ำขังทางเข้าปั๊ม
ลุยต่อครับ เปลี่ยนแผนไป ไปกินข้าวร้านใหม่นะครับ เพราะว่าไปร้านอื่น ไปที่ร้านที่จะไปเนี่ย ของกินเยอะกว่า ข้าวเปียกไม่ได้กินละ อาวันอาวัน ลั่นๆเลย อี โฟร์ เอส พัน หก ซี บี อาร์ หกศูนย์ ซี บี อาร์ พัน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อันนี้ ฮาร์เลย์หรืออะไรเขาเรียก แซด เอ็กซ์ สิบ เอ็ม พี เก้า แล้วก็ สาม อาร์ นะครับ เย็ดเย็ด ไปไปไป เชดโคตรหล่อ ข่อยบ่กล้าเบียดไปยังสั่น <laughs> ลุงลุงลุง <laughs> อืมฝุ่น
จะถึงแล้วเหรอ โอ้ทางเขาไหม โอ้แต่ว่าแถวนี้อากาศดีว่ะ โอ้บ้านหลังนี้สวย
มาร้านชื่อร้านอะไรวะ ตันทางเข้าเขาไหม
มันเป็นร้านอะไรอัน
สไตล์เกาหลี
แอร์มันจะเย็นอยู่
โอเคครับ
วันนี้เรามาที่เกาหลีนะครับเกาหลีร้านอะไรเนี่ยเกาหลีนะครับ
มาเกาหลี ชื่อร้านผมก็ลืมลืมดู
จอมยุทธมาที่เกาหลีแล้วฮะตอนนี้
ครับมาเกาหลีจำลอง ชื่อร้านอะไรครับพี่โยอ๋อ คิมสุ ครับบรรยากาศ
ชื่อร้านอะไรนะครับ นี่ต้องแม่ค้าดิ
คาเฟ่เดอรีพีทค่ะ
อะไรนะครับ
คาเฟ่เดอรีพีทค่ะ
โอเคครับ
เอเดอรีที
มีอะไรเมนูแนะนำเอา
ยุ
เมนูแนะนำอันนี้ทำ
ทำทำช่องเฟซ
ไม่ไม่
ช่องมัน
อันนี้ร้าน
ที่เป็น
เมนูแนะนำถ้า
สาวดิ
ครับ
เป็น signature นะคะ ก็จะเป็น Orange Coffee ค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำส้มแท้ค่ะของเราใช่ค่ะ
ครับ ครับ อยู่อยู่มุกดาหารนะครับ อยู่เส้นเส้นทางมายังไงครับ
เส้นทางก็อยู่ใกล้ๆกับโรบินสันนะคะ
ทางถนนครับทางเรือไม่มา
แล้วก็เอ่อโค้งเลี้ยวซ้ายมาประมาณ
ครับ ครับ
สองกิโลก็จะพบร้านเราค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเลี้ยวซ้ายนิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวเข้ามาในซอยอีกเล็กน้อย ตามนี้นะคะเมนู
ไอ้ที่ที่ที่มีน้ำผึ้งเนี่ยมีอะไรบ้างผสมน้ำ
เอ้า
อ่ามีอเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็มี
เหนื่อยมากครับวันนี้ ร้อนจนเหนื่อย
ร้อนร้อนครับร้อน
เหนื่อยเข็นรถมาตั้งลำเลย
อยากเป็นก็ได้
ครับบรรยากาศ
ทำไมอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ข้างนอกร้อนหน่อย รถจอดหน้าร้าน
อันนี้เป็นเป็นเป็นกายภาพที่โรงพยาบาลหลวงพ่อนะครับถ้าใครแบบ
ร้อนไหมพี่
แวะ
ไม่ร้อน
ไม่ข้างนอกนะ <laughs> ข้างนอกนะร้อนจริง
ข้างนอกไม่ร้อน
ไม่ใช่กายภาพ
กายภาพบำบัด
ไม่ใช่แพทย์แผนไทย
กายภาพบำบัด
ไอ้นั่นจะแม่นวดอย่างเดียวเลย
เด็กเด็กเหี้ย
เข้าเลยกายภาพบำบัด
เดี๋ยวรอรอกับข้าวก่อนนะครับ
ไอ้แฟนผมเป็นหมอทางเดินอาหารครับ ผมจะเป็น
ตอนแรกออกมาป่ะครับ โอเคครับยังพอกันตอนแรกครับสวัสดีครับ โอเคครับ ก็ทานข้าวเสร็จแล้ว จะไปถ่ายรูปที่ใต้สะพานริมโขงต่อนะครับ รอรอรอ อืมแต่งเต็มครับ วี โฟร์ ปั๊มอะไรเนี่ยรถซี่เหรอ สุดยอด อย่าเด้อ รถสนามพี่รถสนาม
เขาเตือนบนนู้น
เตือนอยู่ครับ แต่ว่า
เตือนเตือนแต่ไม่
ใช่มีมีแต่เตือน
มีมีเตือนแต่พวกเตือน
<laughs> ยังเหลือยังไม่เตือน อ๋อพี่สั่งเฟลลิ่งจีนร้านไหนนี่ แดดแบบฮ้อน อู้ อู้น้ำมันเตือนวะ คือเตือนไว้แต่ว่าเพิ่งบอกบังหันนี่ โอ้บ้านขี้แห้งเดี๋ยววะ จอดอะไรกัน โอ้คิดตม <laughs> เพราะจะเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวไม่ได้ <laughs> อ๋อ เป็นนะ เป็นแอ่งน้ำน้อยๆ อ่ะพี่ยาไปไหนวะ คือบ่เห็น มุกดาหารนะครับ เนี่ยเราจะค่อยมีแบบนั่งตรงริมโขงกันเนี่ย กินข้าว เนี่ยแถวเนี้ย บรรยากาศดีมากนะเพราะผมชอบมากัน แล้วไม่ไม่ไกลด้วยอ่ะจากระโลทา เขาสิบตื่น <laughs> จอดตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้ มุมนี้ได้เหรอ อ้าวทำไมไม่เอามุมโน้นอ่ะ พี่โย แถวโน้นอ่ะ ไม่เอาแถวโน้น ไม่เอาแถวโน้น เวลาถ่ายรูปถึงสวย ไปตรงโน้นอ่ะ เลยเลยป้ายไปก็ได้ โอเคครับ ก็อันนี้ถ่ายรูปกันนะครับ แบต GoPro ผมก็จะหมดละ น่าจะปิดคลิปเท่านี้แหละ นี่ครับ จำจำ บรรยากาศดีมากเลยครับ อาร์ วัน วี โฟร์ นะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พัน ซี บี อาร์ ห้าร้อย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซี บี อาร์ พัน เอ้ย อันนี้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย แซด เอ็กซ์ สิบ สามอาร์นะครับ แล้ว หกห้าศูนย์ จำ ครับ <laughs> แบตจะหมดแล้ว ครับ ไปละ บ๊ายบาย